Q2 แล้วทำอะไรกันดี เชื่อไหมครับว่าคลิปเนี่ยผมอัดครั้งนี้ครั้งที่3แล้ว คือฟังอัดเสร็จแล้วฟังแล้วมันก็รู้สึกแบบมัน ไม่เหมือนกับอัดครั้งที่ผ่านๆมาเลยดูเซ็งๆดูไร้อารมณ์หรือจะเป็นเพราะว่าเซ็ตช่วงนี้ขึ้นๆลงๆก็ไม่นะครับเพราะว่า คือตัวผมเองเนี่ยก็ถือหุ้นบางตัวอยู่ก็ยังบวกอยู่ นะครับ มีที่หุ้นตัวใหม่แล้วที่ปรับพอร์ตแล้วลบก็มีบ้างนะครับถัวเฉลี่ยกันไปก็ยังติดลบอยู่ทั้งพอร์ต ประมาณ 8% นะครับ 7-8% แต่ทีนี้เนี่ย พออัดไปฟังแล้วมันไม่ใช่เหมือนคนฟังไม่ได้อะไรแน่ นะครับเหมือนมาบ่นๆมากกว่าก็เลยเอาใหม่นะครับรอบนี้ ตั้งหัวข้อเลยว่า ถึง Q2 แล้วทำอะไรดี Q2 คือไตรมาสที่2ปี2556นะครับ ฉะนั้น อย่าเพิ่งนั่งนิ่งนะครับทำหน้าแบบว่า ถึงช่วงนี้แล้วก็ไม่มีอะไรนี่ไม่ใช่หน้าที่ของฉัน ไม่ใช่นะครับคือช่วงนี้แหละเป็นช่วงนาทีทอง เป็นช่วงเก็บเกี่ยวถ้าท่าน ยังไม่ได้ปลูกนะครับยังไม่ได้เพาะเมล็ดเลยเนี่ยก็รีบเพาะซะนะครับคือหมายความว่ารีบตักตวงความรู้รีบหาหุ้นในดวงใจ รีบคำนวณรีบไปดู รายละเอียดประกอบงบการเงินไปดูทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไปค้นหามาให้ได้ว่า หุ้นตัวนั้นอะไรบริษัทไหนที่ท่านต้องการนะครับพอถึงเวลาเนี่ยงบมันดีจริงๆอ่ะแล้วถ้าท่านพลาดโอกาสที่จะซื้อไปมันก็น่าเสียดายถูกไหมครับ ผมเองเนี่ยก็มี การอบรมนะครับในช่วงเดือนต่างๆมีเดือนเว้นเดือนบ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ ประมาณต้นเดือนนะครับต้นเดือนอย่างล่าสุดเนี่ยก็คือจัดไปแล้ววันที่3สิงหาทริปต่อไปที่จะจัดก็คือวันที่7กันยาก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจในการอบรมหุ้นปันผลซึ่งในนั้นเนี่ยผมก็มีแนะนำอยู่แล้วนะครับว่าเราจะ ค้นหาศึกษา คำนวณซื้อถือหรือว่าขาย ก็ เป็นแบบฉบับของที่ผมสรุปมานะครับที่มัน work อะ work สำหรับผมนะครับแล้วก็ผมก็อยู่มาได้โดยที่เงินต้นผมก็ยังอยู่แล้วก็งอกเงยเพิ่มขึ้น อาจจะไม่มากครับปีละ 15-20% มีฟลุกบ้างก็ มี 100% แต่ว่าอันนี้เราไม่คุยกันประเด็นนั้นนะครับเราคุยว่าเราต้องการแค่เงินปันผลนะครับแล้วก็ส่วนต่างกำไรบ้างนะครับสรุปแล้วปีนึงสัก 15-20% ลองตั้งเป้าหมายดูซิว่าได้เท่าไหร่ก็โอเค ในอายุ 43 ปีมีเงินอีก10ล้านบาทพอจบ Happy Ending อันนั้นก็เป็นวิธีการที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับทีนี้เนี่ยการตั้งเป้าหมายมันไม่มีประโยชน์นะครับถ้าท่านไม่รู้จักวิธีการทำ แล้วก็มันจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับถ้าท่านรู้จักวิธีการทำแต่ไม่ลงมือทำการปล่อย นะครับปล่อยให้ตัวเองตกเป็นทาสของ ข่าวนะครับหรือให้คนอื่นมาช่วยท่านตัดสินใจเนี่ยเวลาท่านตัดสินใจผิดท่านก็ต้องยอมรับนะครับว่า เป็นเพราะว่าเราเชื่อในสิ่งที่เขามอบให้มาแล้วมันผิดทาง อันนี้ไม่โทษกันโทษกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าท่านโทษนั่นโทษนี่โทษปี่โทษกลองนะครับก็ อยากให้ท่านลงมือทำเองศึกษาเองทำเองนะครับเพราะว่า ในช่วงไตรมาสที่2ปี 2556 นี้มีประกาศงบออกมาแล้วนะครับโดยเฉพาะของกลุ่มแบงก์กรุงเทพแบงก์ไทยพาณิชย์ แบงก์กสิกรไทยกรุงศรีอยุธยา นะครับ กองทุนธนชาต หรือจะเป็นธนาคารกรุงไทยเองนะครับที่ตกควบๆอยู่ตอนนี้นะก็ประกาศออกมาแล้ว ผมยังไม่เห็นธนาคารไหนเลยนะครับที่ประกาศออกมาแล้วแย่ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าธนาคารยังดีแสดงว่า ธนาคารเก็บตังค์ได้ ถ้าธนาคารเก็บตังค์ได้แสดงว่าลูกหนี้มีเงิน ถ้าลูกหนี้มีเงินแสดงว่าลูกหนี้มีกำไร นะครับอาจจะกำไรมากอาจจะกำไรน้อย เพราะว่าเมื่อไตรมาสที่1ท่านจะเห็นว่าบริษัทหลายบริษัทประกาศกำไรกันแบบโอ้โหอู้ฟู่น่าดูนะครับ 10% 20% แล้วก็แจก วอลเลนแจกปันผลเป็นหุ้นกันอะไรกันวุ่นวายอุลิงตุงนังไปหมด แต่ว่า Q2 นะครับ256นี้จะเป็นของจริง หลังจากที่Q1 เราดูไปแล้วว่ารัฐบาลอัดฉีดเรื่องรถคันแรกมาพอรถคันแรกมา leasing ก็ได้ประโยชน์ไปนะครับ เรื่องของท้องถนนการก่อสร้างก็ได้ประโยชน์ไปเพราะรัฐบาลสนับสนุนบ้านหลังแรกด้วย นะครับพอผลิตรถยนต์ก็ต้องผลิตยางรถยนต์พอผลิตยางรถยนต์ก็ต้องมีไฟเบอร์มีเส้นนู่นเส้นนี่รวมถึงกลุ่ม IT การสื่อสารด้วยที่เปลี่ยนจาก 2G มาทำ 3G เต็มตัวสักที ก็มาดูกันครับว่า Q2 56 เนี่ยอะไรได้ประโยชน์บ้าง ยกตัวอย่างนะครับ DTAC ท่านอาจจะเห็นงบกันแล้วซึ่งก็ไม่ได้ดีมากอะไรนะครับกำไรก็ขึ้นมานิดหน่อย แต่ในรายละเอียดเนี่ยมันเป็นหน้าที่เป็นการบ้านที่ท่านจะต้องเข้าไปศึกษาเข้าไปดูนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรแล้วถ้าเป็น Advance ล่ะจะดีกว่าไหม นะครับแล้วดีกว่าเพราะอะไร หรือไม่ดีกว่าเพราะอะไรก็ต้องไปศึกษาดูนะครับ ส่วน sector อื่นล่ะก่อสร้างเป็นยังไงบ้าง นะครับเมื่อครั้งที่แล้วนะครับไตรมาส1ก็ออกมาดีนะครับ รวมถึงกลุ่มเหล็กด้วยล่ะเหล็กก็ดีนะครับกลับมามีกำไรทุกตัวแล้ว อย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายๆคลิปพอดแคสต์แล้วนะครับจนถึงช่วงนี้ไตรมาสที่2เหล็กต้นน้ำล่ะดีไหมเหล็กปลายน้ำล่ะยังดีอยู่ไหม นี่ก็ลองไปดูกันเองนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยถ้าท่านสังเกตในไตรมาสที่1ปี 2556 พอเวลางบออกปุ๊บผมจะเข้าไปดูและ ดู ทุกๆบริษัทนะครับว่าประกาศงบมาเป็นยังไงกำไรเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์และถ้าผมสนใจผมก็จะเข้าไปดูรายได้ไปดูต้นทุนไปดูหมายเหตุประกอบงบการเงินไปดูกระแสเงินสดไปดู balance sheet งบดุลต่างๆเพื่อให้ชัวร์ก่อน เสร็จแล้วจึงค่อยตัดสินใจว่าจะ ซื้อหรือไม่ด้วยการคำนวณมูลค่าที่เหมาะสมอาจจะเป็นด้วยโปรแกรม Dividend Valuation Matrix บนหน้าเว็บก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็น PE Valuation ก็ได้หรือจะเป็นส่วนลดกระแสเงินสดก็แล้วแต่แต่ผมจะเลือกใช้แค่ไม่กี่วิธีนะครับเพราะยิ่งหลายวิธีความคลาดเคลื่อนมันยิ่ง ยิ่งมาก นะครับก็จะกลายเป็นว่าอันนี้ก็เท่านี้อันนี้ก็เท่านั้นเพราะว่าปัจจัยที่ท่านเอามายำใส่เนี่ยมันไม่เท่ากันไม่เหมือนกันแต่ผมก็มีวิธีของผมนะครับแล้วผมก็ใช้มาโดยตลอด แล้วก็ไม่เคยผิดหวังเหมือนกัน ก็ลองพิสูจน์กันดูครับว่าปีนี้นะครับจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อนะครับว่า Q2 256 นี้ออกมาเนี่ย ก็ยังดีอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวบ้างแล้วนะครับว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยปรับลง ภาคประชาชนกินกัน น้อยลงไม่ใช่ผลกินหมายถึงว่ากินเงินกินใต้โต๊ะอะไรอย่างนี้นะหมายถึงว่าบริโภค น้อยลงนะครับอาจจะเป็นเรื่องของ การที่เริ่มมือเริ่มเงินเริ่มตึงมือนะครับพอเงินเริ่มตึงมือเนี่ยการใช้สอยต่างๆก็เริ่มยากละชักหน้าไม่ถึงหลังเพราะว่า อย่าลืมนะครับว่าครั้งที่แล้วเนี่ยไฟแนนซ์เนี่ยมาแรงเพราะมีรายได้เยอะมีกำไรเยอะจากคนที่สร้างหนี้เยอะ พอสร้างหนี้เยอะก็ต้องกินให้น้อยลงนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เทรนด์ต่อไปที่ท่านจะมองเนี่ยอาจจะต้องเรื่องของพวกไฟแนนซ์พวกอะไรอาจจะยังดีอยู่นะครับไตรมาสที่2แต่3 4เนี่ยเริ่มอาจจะไม่แน่ใจแล้วผมเองก็ไม่แน่นะ เรื่องของอสังหาล่ะเป็นไงบ้างพลังงานล่ะเป็นไง นะครับ ก็ต้องลองไปดูกันนะ ส่วนผมเองเนี่ยก็มีหน้าที่มีการบ้านที่ต้องทำเหมือนกันสำหรับ Q2 56 ผมต้องดู งบกำไรนะครับ ทุกๆบริษัทอย่างน้อยเนี่ยผ่านตาเนี่ยต้องดูอ่านในหมายเหตุและประกอบว่ากำไรปีนี้เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับแล้วค่อยไปดูว่า revenue เท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่นี่ก็คือวิธีการของผมและผมจะดูทุกตัวพอดูเสร็จแล้วผมก็จะใส่ Excel ฉะนั้น Q2 ท่านต้องทำอะไรบ้างถ้าท่านว่างก็ ดูเฉพาะหุ้นที่ท่านสนใจก็ได้หรือในกลุ่มของบริษัทที่ท่านรู้ดีที่สุดท่านทำงานอะไรก็ดูอันนั้นแหละครับ จะใกล้ตัวแล้วจะเป็นโอกาสมากที่สุดที่ท่านจะทำกำไรจากบริษัทนั้นๆหรือหุ้นตัวนั้น ก็ฝากไว้ด้วยครับ ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่สนใจอบรมหุ้นปันผลในช่วงเดือนกันยายนวันที่7กันยาอย่าลืมนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาครับเบอร์โทรหาผมเองก็ได้ครับ 0816893750 อันนี้เบอร์ตรงผมนะครับมีอะไรก็โทรเข้ามาถ้าท่านโทรเข้ามานะครับบอกด้วยว่าโทรเข้ามาจากคลิปไหนก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดี